ครับผมเราก็จะมาดูตัว VPM นะครับ 08-1 นะครับ การเซตค่า CT จะมีผลต่อกระแสรั่วไหลสั่งตัดนะครับ ทีนี้เอามาถ้าค่า CT อยู่ที่ 50/5 นะครับ CT นะครับ ก็จะใส่เป็น100นะครับ เอาขอโทษนะครับก็จะใส่เป็น10นะครับ50หาร5เนาะโอเค ก็มาดูที่ output 2นะครับที่ กระแสสั่งตัดนะครับ จะอยู่ที่1นะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ได้แต่เพิ่มได้นะครับ อาทิเช่นถ้าเป็น CT 250/5 นะครับ ก็จะมาปรับแก้ ตัวที่ CT นะครับ CT เนาะ ก็จะเป็น50ครับเดี๋ยวผมเพิ่ม CT เป็น50นะครับ50นะครับ CT แล้วก็เราจะไปดูที่ output 2นะครับ output 2นะครับมีค่ากระแสที่ สั่งตัดนะครับ จะอยู่ที่5นะครับ จะเริ่มต้นที่5ไม่สามารถต่ำกว่านี้ได้ ถ้าจะใช้1แอมป์ในการสั่งตัดต้องเป็น CT 50/5 ครับ ไม่ได้นะครับ กดออกเนาะ นี่ก็ กดออกนะครับ ก็ test คลิปนะครับ on main นะ กด test นะครับ คลิปนะครับ